โอเคครับมา เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น deck Azir แบบเร่งเวลานะครับ เร่งเวลา cooldown ซันดิสไปลุย แต่เรากดใน normal นะครับ เล่นธรรมดาใน normal จะว่าไปก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ โอ้โห deck นี้ แชมป์เยอะจัง ห้าตัวเลยเหรอ แสดงว่าเขาต้องมีแชมป์อย่างละตัวครับ เล่นแบบนี้นี่ก็ได้นะ หนึ่งสองสี่ห้า การ์ดคอสสามไม่มี ไม่เป็นไรครับ Light of Negation อืม ให้เขาตีไปครับ ลดเข้าดาวไป ดุนคิปเปอร์ เธอนี้ต้องเล่นดุนคิปเปอร์
See what we see, soldier.
แต่เราตีไม่ได้นะ ตีแล้วตายเอง
There's a scent in the air.
สร้างความเสียหายหนึ่งหน่วย What the fuck
Can't afford to miss.
นึกว่าจะเอาตัวนั้นมาบล็อก เอ้ย แต่รอบหน้าเราโดนห้า damage เลยนะ เอ้าเขาไม่ตีวะแต่ผมว่ายังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องตี
Tell me where to aim.
ผมลากคาริสตาลงศพด้วยดีไหมเนี่ย
We've got things to do.
มันก็เหลือสองอยู่ดีอะ ยังไงก็โดนห้า damage ผมน่าจะใช้กับตัวนี้ดีกว่า เราจะโดนแค่สาม damage อะ เขาเหลือสอง mana ครับ ก็นึกว่าจะใช้การ์ดอะไรซะอีก turn ต่อไปเป็นห้า mana ลง Azir ได้
You need not follow, but you will witness.
สามารถลง Azir ได้แล้วก็เอา Azir ตีได้ด้วย จริงๆไม่ต้องเอา Azir ตีก็ได้นะ แต่อยากตีก็ตี <laughs>
Warm hearts and hot soup.
อืม การ์ดฮิลเหรอ ไม่ใช่จะกดดูสิ
Our waters return life to the desert.
เนี่ย เราต้องตี
The Oasis of the Dawn is the jewel of our land. Remember this day!
เขาต้องเอาตัวเลือดสามอะบล็อก แช่แข็งวะ ติดชิว ไม่ได้
I've carved meat bigger than you.
ตัวนั้นตายครับ แต่ว่าเราจะใช้กับใบนี้ จริงๆใช้กับ Azir ก็ได้นะ อืม การ์ดลดเขาดาวอ่ะ โหลดเขาดาวดีกว่า โอเค
Stand down.
เมื่อกี้ก็น่าจะเอาเมอร์ซิเลียสเนาะ
I will unite the Freljord.
นี่ไงเอาเมอร์ซิเลียสมามาดึงแอดดีกว่า
You would give me the allegiance of your city.
You have given us something to believe in.
แต่แอดตีมาตายแอดตายเอง สร้างความเสียหายสิ อะไรวะ ดูไม่ทัน สร้างความเสียหายสี่หน่วยแก่ศัตรูหนึ่งไปที่มีพลังโจมตีเป็นศูนย์ หากไม่ตรงเงื่อนไขแช่แข็งมันแทน อ๋อ โอเค อย่าพึ่งครับ
Silence. Death comes.
โอ้โอ เล่นงี้เหรอ
Some help, please?
เอาตัวนี้บล็อกตรงนี้ดีไหม ตัวนี้ตายได้ไม่เป็นไร
You are not welcome. Oasis.
อย่างน้อยให้แอดเจ็บครับ แล้วก็ใช้การ์ดลดเข้าดาวไป เจ็ดทับสิบ เหลือลงตัวนี้ไปแปด ตีไปอีกหนึ่งก็เป็นเก้าใช่ไหม เถินหน้า Azir เวลอัพ เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เอาก็ครบพอดีนี่หว่า เอาต้องเทิร์นหน้าอยู่ดีปะ ใช่ต้องเทิร์นหน้าอยู่ดี งั้น เอางี้
You would give me the allegiance of your city.
You have given us something to believe in. Leave your bags at the door.
เขาหิวอ่ะ อืม ตีไปก่อนดี ไหม
Carry me, coming through.
จริงๆคิดไปคิดมาก็ไม่น่าตีเท่าไหร่ ไม่คุ้มอะ แต่ก็ต้องตีเพื่อเอา stack
Let's talk about your dad.
เดี๋ยว turn หน้าลง Rune Runner ก็เป็น Emperor Deck
I've carved meat bigger than you.
Emperor Deck turn แปด
Lead the target.
เรายังมีตัวบล็อกอยู่ ยังเล่นได้ครับ ผ่าน ต้องลง Rune Runner ครับ แอดจะได้ไม่กล้าตี
Tombs
ไปครับ
Tell the people what you have seen today.
ฟาโรอัน ฟาโรจุติแล้ว
Power to shape the world at my fingertips.
โคเท แต่ไม่มีการ์ดหา Nexus อ่ะ การ์ดไม่ขึ้นมือรอบเนี้ย แอดตีมาตายเองบอกเลย ตัวใดก็ตามมาสองตัวนั้นตีมาตายเอง จะแช่แข็งก็ปิดชิวอยู่ดี โอ้โอไม่เป็นไร ดูดได้ ไม่ว่ากัน อืม การ์ดใบนี้น่าสนใจ ฆ่าแอดไม่ได้ เอานี้ก็ได้ ผมจะจั่วการ์ดหาการ์ดไอ้นั่น landmark นี่ไงบ่นปุ๊บมาปั๊บเลย มาแบบใจสั่งมาจัดๆ
You will kneel to your God Emperor.
เขาติด vulnerable ครับ ติดบอบบาง เวนเจน เขาเวนเจนเลยวะ ไม่ให้ครับ ทำลายเจมทำลาย mana gem ไม่ เราไม่ให้ ถ้าเอาแอดดึงมากับตัวเนี้ย เพราะว่าแอดจะไม่ตาย เพราะเขาจะมีการ์ด spell แช่แข็ง ดังนั้นใช้กับ Rune Runner จบ จี จี
Pay homage to me.